คุยกันเรื่องเพศนะครับคุณหมอต้อครับวันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่องของ คนสองคนเช่นเดียวกันนะครับชายหญิงถ้าเกิดสถานการณ์แบบนี้ครับหมอต้อ คนรักของเราเนี่ยบอกให้ เป็นของคุณผู้ชมเดียวกันนะครับคนรักคุณผู้ชมเนี่ยขอให้คุณผู้ชมเป็นของเขา โดยเขายืนยันว่าถ้าไม่เป็นของเขาเนี่ยแสดงว่ารักไม่จริง
อืม
อันนี้ผู้หญิงของเราหลายคนนี่เคยเจอบ่อยนะฮะ
ใช่ค่ะต้องขอต่อว่าขอเป็นเสียงแทนผู้หญิงนะคะว่า
ว่ายังไง
แหมรู้สึกว่าผู้ชายจะสอนกันมามากเรื่องนี้นะคะ เจอหนังสือเล่มหนึ่ง กลเม็ด108วิธีจีบหญิงนะคะ แต่พอเข้าไปอ่านเนี่ยมันมีอยู่กลเม็ดอันหนึ่งเขาบอกว่า
คือ
ถ้าผู้หญิงอิดเอื้อน ให้ยืนยันถึงรักแท้ที่คุณมีต่อเธอ
โอ้โห
แล้วเธอจะถอดปราการออกจากตัวทั้งหมด
ครับซึ่งในวันนี้เราก็ได้รับเกียรตินะครับจาก ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของจิตวิทยา
ค่ะ
ก็ว่าได้นะครับ
ท่านเป็นจิตแพทย์ที่มีชื่อเสียงมากท่านหนึ่งนะคะ
ครับดำรงตำแหน่งมาแล้วมากมายนะครับสสรัฐมนตรีก็เคยเป็นมาแล้วนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของหนังสือซึ่งผมเองก่อนที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับได้อ่านแล้วก็6หน้านี้รู้สึกเลยว่าหนังสือนี้เป็นหนังสือที่น่าสนใจที่สุดเกี่ยวกับเรื่องเพศที่ผมเคยอ่านมาคือนั่นคือเพศศึกษาที่น่ารู้พบกับท่านเจ้าของหนังสือนะครับท่านนายแพทย์อุดมศิลป์ศรีแสงนามท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลเพชรเวชครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับคุณหมอที่ได้มาพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับมาเริ่มกันเลยนะครับความแตกต่างระหว่างหญิงกับชายครับคุณหมอโดยหลักๆแล้วสรีระต้องเริ่มที่สรีระก่อนนะคุณหมอต้อนะเป็นยังไงครับคุณหมอ
คนเราก็ประกอบด้วย3ส่วนอย่างที่คุณฮาร์ทว่านะครับ
ครับ
กายใจแล้วก็วิญญาณนะฮะ จริงๆทางสรีระแล้วอย่างเด็กหญิงเด็กชายนี่เหมือนกันหมดนะตั้งแต่เกิดนะครับ
ครับ
เราดูไม่ออกจนกระทั่งเมื่อก่อนจะเข้าสู่ วัยรุ่น ก่อนจะถึงวัยรุ่นก็คงสักประมาณสัก วันนี้ก็แก่แดดกันแล้วหน่อย <laughs> ก็สักแถว11 12นะครับ
ชราพระอาทิตย์
สัก12ฮอร์โมนเพศก็เริ่มทำงานเต็มที่
ถือได้ว่าเป็นวัยรุ่นนี่ยังครับ11 12นี่ยังใช่ไหม
ล่วงเข้าสู่วัยรุ่น
อ๋อ pre-teen นะ pre-teen ครับครับ
นะล่วงเข้าสู่วัยรุ่นนะ preteen ถูกต้องครับ เป็นอิทธิพลของฮอร์โมนที่ ต่อมฮอร์โมนเพศขับออกมาเนี่ยครับก็จะมีอิทธิพลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ทางกายกับทางสรีระนี่ค่อนข้างเยอะ
ครับ
ผู้ชายเนี่ยแรกที่สุดคือฮอร์โมนเพศทำให้กระดูกเนี่ยยื่นยาวออกมา
อืม
นะและกระดูกจะโตเร็วมาก
อืม
โตเร็วเกินกว่ากล้ามเนื้อจะโตทัน
อืม
มันจะสังเกตว่าเด็กผู้ชายในวัยนี้นั้นเนี่ยจะแขนขายาวเก้งก้างจ้ะ
อืมผอมนะ
นะฮะ ฮะแล้วก็ สิวชักจะเริ่มขึ้นแล้วนะฮะ
อืม
เสียงก็เริ่มจะแตกแล้ว
ครับ
หนวดเคราก็จะออกแล้ว
อืม
ไอ้ที่ที่เมื่อก่อนยังไม่มีขนไม่มีผมก็เริ่มจะมีขึ้น
อืม
นอกจากหนวดเคราก็รักแร้หรือแม้แต่ขนในที่ลับ
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้แล้วคุณพ่อคุณแม่ที่ใกล้ชิดลูกก็อาจจะสังเกตว่าเอ๊ะลูกบางทีเขาก็บ่น เด็กอันที่ไม่เข้าใจก็ได้ยกง่ายๆเนี่ยครับเพราะว่าเริ่มมีขนในที่ลับเนี่ย
ครับ
มันไม่เคยมีมาก่อนพอมันมีมันจะอาจจะมีการคันขึ้น
อ๋อ
เด็กก็จะไม่เข้าใจ
ครับ
ถ้าผู้ปกครองเนี่ยเข้าใจก็สามารถอธิบายให้เด็กเข้าใจได้ต่อมาในเด็กผู้ชายก็คือเรื่องของ หัวนมจะแตกพาน หัวนมแตกพานคือนมหัวนมเริ่มคัดนะมีการอักเสบนิดๆนั่นเด็กจะบ่นเจ็บที่สำคัญที่สุดอย่างก็คือเรื่องของ เริ่มจะมีน้ำอสุจิ ที่ทางกายซะก่อนนะฮะพูดทางกายซะก่อนเพราะว่าเมื่อฮอร์โมนทำงานเต็มที่เนี่ย ลูกอัณฑะก็จะผลิต เชื้อ
ครับ
เรียกว่าตัวอสุจิได้ขณะเดียวกันต่อมลูกหมากจะผลิตน้ำกามออกมาได้ทั้งหมดก็จะมาเก็บอยู่ที่ถุงเก็บอสุจิซึ่งอยู่ตรงใกล้ๆต่อมลูกหมากโคนอวัยวะเพศของผู้ชายนี่แหละครับ
อืม
แม้เมื่อ อสุจิน้ำกามนี่เต็มถุงก็จะมีกลไกคล้ายๆกับเวลาเราปัสสาวะเต็มกระเพาะปัสสาวะนั่นเอง
ก็ต้องถ่ายออก
มันก็มีความรู้สึกอยากจะถ่าย นั่นกลไกนี้ไปกระตุ้นให้เด็กหนุ่มคนนั้นเริ่มมีอารมณ์เพศ นะความต้องการทางเพศขึ้นมาอันนี้มาทางด้านจิตใจละนะก็เด็กก็จะเริ่มมีอารมณ์เพศขึ้นชัก เห็นสาวๆที่มีส่วนเว้าส่วนโค้งชักตาเป็นมันนะ <laughs> เมื่อก่อนไม่เคยสนใจตอนนี้ชักจ้องตาเป็นมันอาจจะหาแมกกาซีนที่มีภาพวาดวิวดูงี้เป็นต้นและเมื่อไม่สามารถมีเพศสัมพันธ์อย่างที่ มนุษย์หรือสัตว์ผู้เมียจะมีกันเนี่ย ก็จะทำให้ เขาเกิด เขาเรียกฝันเปียก พอเด็กฝันเปียกเนี่ย เด็กก็จะส่วนมากทีเดียวก็รู้สึกตกใจ
อืม
เพราะเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของชีวิตเขาอะนะฮะ
นี่คือเรื่องของผู้ชายแล้วผู้หญิงล่ะแตกต่างจากผู้ชายมากไหมครับ
ก็คล้ายๆกันครับเพราะว่าเหมือนกันพอก่อนจะถึงวัยรุ่นพรีทีนเนี่ย
ครับ ครับ
ต่อมฮอร์โมนเพศทำงานเต็มที่ เด็กผู้หญิงช่วงนี้ก็จะตรงข้ามเด็กผู้ชายเกือบจะสิ้นเชิงในทางสรีระ ผู้ชายเมื่อกี้จำได้ไหมว่ารูปแขนขายาวเก้งก้างดูไม่ได้สิวฝ้าขึ้นนะฮะ
เก่งกล้าง ครับ
ตรงข้ามเด็กผู้หญิงวัยนี้ก็จะผิวพรรณเปล่งปลั่ง ผมนี่ดำเป็นเงาควับเลยตาเป็นประกายแวบวับเลยนะฮะ
อืม อืม
แล้วก็ตรงไหนที่คนจะโค้งก็เริ่มโค้งตรงไหนคนจะเว้าก็เริ่มเว้าและสิ่งที่จะปรากฏก็คือแน่นอนนะครับที่จะเป็นปัญหาของเด็กวัยรุ่นตอนนี้ก็คือเรื่องหน้าอกหน้าใจก่อนเพราะสังคมปัจจุบันนี้ให้ความสำคัญตรงอวัยวะส่วนนี้ค่อนข้างแยะ
ครับ
ความจริงว่าส่วนนี้ของคนและสัตว์มีหน้าที่อย่างเดียวนะคือใช้เลี้ยงลูก
อืม
คือให้นมลูก
ผลิตน้ำนมครับ
แต่เนื่องจาก ด้วยผลทางการค้าหรือทางพาณิชย์เนี่ยหรือแม้แต่ฮอลลีวูดด้วยภาพยนตร์ด้วยเนี่ยก็ไปให้น้ำหนักกับอวัยวะส่วนนี้ของผู้หญิงค่อนข้างมากจนกลายเป็นสัญลักษณ์ทางเพศไป นมก็เริ่มคัดเหมือนกัน
ครับ
คัดก็มีอาการอักเสบนะตรงหัวนมนะครับ
ครับ
เขาจะไม่เข้าใจและจะเจ็บมากเลย
บางทีเหมือนมีน้ำนมออกมานี้ไหมคะเพราะจะมีเด็กบางคนกังวลใจมากว่าเกิดอะไรขึ้นออกมาเป็นน้ำใสๆ
ครับ ใช่
พรีทีนเนี่ยนะมีน้ำนมด้วยไม่
ครับ
ออก
เพราะ
เป็นไปได้
มา
เนื่องจากจริงๆก็คือต่อมนมน้ำนมนั่นแหละ
ครับ
มันเจริญพัฒนาอย่างรวดเร็วในพวกนี้นะฮะ
อืม
เด็กที่อวบหน่อย แปลว่าอะไรแปลว่าเต้านมนี่โตเร็วขึ้นบางคนก็เป็นปัญหาเป็นปมด้อย แค่อายประเด็นต่อมาที่สำคัญกว่านั้นก็คือในเด็กผู้หญิงก็คือจริงๆเด็กผู้หญิงก็มีฝันเปียกไม่ได้แปลว่าเปียกในเชิงที่ว่ามีอสุจิเคลื่อนมาเหมือนอย่างเด็กผู้ชายในเด็กผู้หญิงนั้นถ้ามีอารมณ์เพศนั้นเนี่ย ไม่มีอสุจิพุ่งออกมา
ครับ
จำนวนตั้งหลายๆซีซีอย่างผู้ชายเพียงแต่ว่าเมื่ออารมณ์เพศนั้นเนี่ยจะมีเยื่อเมือกหล่อลื่น
ที่ได้ยินบ่อยมากเลยผู้หญิงก็จะฝันว่างูรัด อันนี้ <laughs> ประเภทฝันเปียกด้วยหรือเปล่าคะพอเริ่มเป็นสาวเนี่ยก็จะมาคุยกันว่าเมื่อคืนฝันว่าถูกงูรัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อันนี้คงอิทธิพลของวัฒนธรรมแล้วนะคุณหมอครับว่า
สภาพ
วัฒนธรรม
สังคม
เรียกนิทานพื้นบ้านเพราะ วัฒนธรรมแบบไทยจีนหรือทางเอเชียเนี่ยถือว่าถ้าผู้หญิงฝันว่าถูกงูรัดกายาเนี่ยแปลว่าจะเจอเนื้อคู่จะพบ่
ใช
คู่ครอง
เราได้เรียนรู้กันมานะครับว่า ผู้ชายเนี่ยมักจะมีความต้องการในด้านของเป็นการรุกการเร้าในด้านของความใคร่ ในขณะเดียวกันผู้หญิงเนี่ยจะมีความต้องการในทางเพศในด้านของความรักความต้องการความทะนุถนอมอันนี้ มันจริงเท็จแค่ไหนครับคุณหมอแล้วทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะฮอร์โมนหรือความแตกต่างทางสรีระหรือเปล่า
ส่วนหนึ่งเป็นสัญชาตญาณเพราะว่าเพศชายนั้นคือเป็นต้องเป็นคนล่าเขาเป็นผู้ล่านะฝ่ายหญิงเป็นผู้ถูกล่า
อ๋อ ผู้ แพร่พันธุ์ ผู้ล่าไหม โอ้โห
ตั้งแต่โบราณกาลมานะครับดังนั้นก็เป็นเรื่องสัญชาตญาณส่วนหนึ่งซึ่งปฏิเสธไม่ได้
ครับ ครับ ครับ
ความสำคัญอยู่ตรงนี้ว่า เราคงไม่สามารถปล่อยให้วัฒนธรรมตะวันตกอารยธรรมตะวันตก ไหลเข้ามาแล้วลูกหลานเราเนี่ยใช้วัฒนธรรมอย่างนี้ตลอดไปได้เพราะมันมีจุดเสื่อมเหมือนกัน
ครับ
ผมไม่คิดว่าสำคัญอยู่ตรงนี้ต้องสอนลูกชายของเราเนี่ย ให้เข้าใจซะก่อนว่า คำว่าลูกผู้ชายชาติอาชาในจริงๆนั้นก็คือแปลว่ายูต้องเป็นสุภาพบุรุษนะ
อืม
สุภาพบุรุษแปลว่าต้องให้เกียรติสุภาพสตรี
อืม
ให้เกียรติผู้หญิงแน่นอนความต้องการทางเพศมี ความอยากจะลุกล้ำเนี่ยมันมีแต่ต้องการให้เกียรตินั่นคือการรู้จักยับยั้งชั่งใจ
อืม อืมอืม
นะแต่ถ้าคุณปล่อยตัวตามอำเภอใจของคุณเนี่ยหรือตามอำนาจของกามตัณหาของคุณนั้นเนี่ยแปลว่า
ตาม สัญชาตญาณนะ
คุณไม่ได้เกียรติเขาจริง คุณเพียงแต่ทำตามความต้องการคุณเองนะ
สนอง ตัวเอง
ในขณะเดียวกันผมคิดว่าก็ต้องไปสอนลูกสาวของเรา
ครับ
สำคัญเหมือนกันในเรื่องที่จะต้องรู้จักปฏิเสธ ไม่ได้แปลว่ารักใครแล้วเมื่อชายหนุ่มรุกเร้าเข้ามาแล้วเนี่ย จะต้อง อ่อนหรือว่ามือเท้าอ่อนทอดกายทอดใจให้เขาคงไม่ใช่แน่
ไม่งั้นไม่ใช่รักแท้ผู้ชายอาจจะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าถ้าเราดูในสถิตินะคะ น่าสนใจที่เขาทำมาเขาบอกว่าตอนนี้คำโทรศัพท์ที่เด็กวัยรุ่นผู้หญิงโทรมาปรึกษามากที่สุดอันดับหนึ่ง
คือ
คือพลาดท่าไปแล้วจะทำยังไง แต่ว่าตอนนี้เรากำลังจะบอกว่า มันมีบางสถานการณ์มันเข้าไปสู่สถานการณ์ที่ มันจะเรียกว่าอะไรล่อแหลมและ
ล่อแหลม ป้องกันยังไง
จะทำยังไงที่จะว่าปฏิเสธยังไงให้สำเร็จเอาให้บัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นกันเนี่ยค่ะ
คือแน่นอน คือ อย่ารอถึงขั้นพลาดไปแล้วค่อยมาปรึกษาเลยนะครับนะอันนั้นมันมาแก้ปลายเหตุนะครับ
ค่ะ
ครับครับ
ผมว่าต้องป้องกันไม่ให้เกิดไปก่อนนั่นง่ายกว่าแยะ
ครับ
การป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นแน่นอนเดี๋ยวนี้โอกาสเขามากมาย ผมว่าเราควรจะต้องสอนลูกสาวลูกชายของเราว่าการไปพบปะกันอยู่กัน2 ต่อ 2นั้นควรจะอยู่ในที่ที่โบราณก็เรียกระโหฐาน
ที่ระโหฐานครับผมเข้าใจ
ระโหฐานก็ว่า
คือที่ in public นะฮะ
มีคนอื่นอยู่ด้วย
มีพยานมีพยาน
ไม่ใช่ว่าเจอกันทีไรก็ไปที่ลับตาคนนะครับหลังสุมทุมพุ่มไม้หรือไปจอดรถในตรอกเงียบๆหรือไม่ก็มุดเข้าโมเตลอะไรอย่างนี้ก็แน่นอนแล้วครับนะเป็นการเปิดโอกาสให้ตัวเองและเขาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แน่ใช่ไหมนะครับ
สถานที่
สถานที่
สภาพแวดล้อม
ทั้งสองคนควรจะต้องให้เกียรติและเคารพซึ่งกันและกันพอที่จะพบปะกันในที่ที่ระโหฐาน
ครับ
ที่คนมีเกียรติทั้งหลายก็จะพึงมาพบปะกันไม่ไปแอบซ่อนพบนั่นก็เป็นการปิดโอกาสระดับหนึ่งแล้วนะครับ
ถูกต้อง
อันที่สองเนี่ยผมยังจะหาว่าผมโบราณก็ตามเนี่ยนะครับผมคิดว่า หญิงกับชายเนี่ยนะครับ ยิ่งเป็นหนุ่มและสาวเนี่ยเลือดลมก็วิ่งพุบพับพุบพับอยู่แล้วนะอยู่เฉยๆมันก็จะแย่อยู่แล้วไม่ต้องพูดถึงก็มีโอกาสใกล้ชิดถ้ายิ่งอยู่กัน2 ต่อ 2เนี่ยก็ต้องรักษาระยะห่างด้วยการให้เกียรติซึ่งกันและกันและป้องกันตัวทั้งสองฝ่ายสองเนี่ยการถูกต้องเนื้อตัวต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ นะฮะว่าได้แค่นี้จริงคือไม่มีความจำเป็นต้องถูกมือถูกนิ้วนี่ได้แต่มากกว่านั้นเนี่ยคุณก็รู้แล้วครับว่าคุณส่งการ์ดเชิญไปสู่อะไรต่อไปแน่ๆ
ทีนี้ถ้าฝ่ายชายไม่ยอมล่ะคะ ขอจับมือแล้วอาจจะบอกขอแค่นี้นะ <laughs> เพราะว่าผู้ชายอาจจะออดอ้อนอย่างนี้ผู้หญิงก็จะทำยังไงต่อคะเพราะ
ผู้หญิงจะมีวิธีไหน
อันนี้สำคัญ
ผู้ชายคงลุกต่อแน่ๆ
ความจริงคุณหมอสอนพูดได้ดีกว่านะ <laughs> เพราะคงสวยขนาดนี้นี่คงจะต้องผ่านบรรยากาศหรือสถานการณ์นี้มาเยอะแล้วนะแล้วคุณหมอทำไงนะผมถามบ้างดีกว่า
ถ้าเป็นคุณหมอโอ้คราวนี้กลับไปที่คุณหมอ
ต้องยืนยันชัดเจนนะคะเพราะว่าคิดว่าหนึ่งในฐานะผู้หญิงนี่ต้องเข้าใจว่าการที่จะมีสัมพันธภาพหรือไม่มีเนี่ยเป็นสิทธิของเรา ไม่ใช่เขาเป็นคนกำหนดว่าเขาอยากจะมีแล้วเราต้องโอนอ่อน
ถ้ามีอะไรกันก่อนเวลาควร
ค่ะ
ผู้ชายเนี่ยก็ชอบแน่ นะครับก็ชอบก็ได้เปรียบทุกที่เลยแต่ทุกทาง คนนี้เสียเปรียบคือฝ่ายหญิงไม่งั้นคำโบราณนี้ว่าได้ผู้หญิง
ครับ
นะผู้ชายหญิงใช้คำว่าเสียตัว
ใช่ใช่นะ
นะ
เสียตัว
<laughs> มีแต่ฝ่ายมีแต่ได้ฝ่ายหญิงมีแต่เสียเพราะฉะนั้นพอเขาได้ไปแล้วคือเสียตัวไปแล้วเนี่ยครับ โอกาสที่ฝ่ายชายนี่จะทอดทิ้งก็มีสูงเพราะเขาไม่เห็นคุณค่าละ อะไรก็ตามที่เราได้มาง่าย เราก็ไม่เห็นคุณค่ามัน กลายเป็นเขาเรียกว่าทางเสือผ่านดอกไม้ริมทาง นะนั่นอะไรก็ตามที่มันรู้สึกว่าต้องต่อสู้ต้องควบคุมจิตใจให้ดีต้องยับยั้งชั่งใจเป็นของมีค่า
ครับ
แสดงว่าสุภาพผู้หญิงคนนี้เป็นสุภาพสตรีจริง เป็นจักรยานีจริงจึงไม่ยอมให้เราเนี่ยลุกล้ำเกินกว่าขีดที่ต้องการเขาจะยิ่งรู้สึกเคารพหญิงคนนั้น แน่นอนขณะที่จะพยายามลุกล้ำและฝ่ายหญิงปฏิเสธนั้นผู้ชายร้อยละร้อยแล้วครับที่บอกว่าผู้หญิงมีมายา500เล่มเกวียนผู้ชายเนี่ย50,000เล่มเกวียน เพราะฉะนั้น ถ้าเขาลุกล้ำแล้วฝ่ายหญิงปฏิเสธเขาจะทำท่าโกรธจะงอนจะตัดพ้อต่อว่าไม่รักจริงต่างๆสารพัดวิธีที่คุณฮาร์ทว่ามาเพราะว่าฝ่ายหญิงต้องยืนยันแน่นอนนะครับว่า
ฟอร์มมา
ถ้ารักจริงเนี่ยนะ
ครับ
จะต้องไม่จ้วงจาบ ไม่เอาแต่ได้อย่างนี้
อืม
คุณทำงี้แปลว่าคุณไม่ได้รักเขาจริงคุณต้องรับการทำลายเราต่างหาก
ครับ
แล้วคนฝ่ายชายมันถ้าคุณทำอย่างนั้นยังยืดดึงทำงั้นต่อแปลว่าคุณยังไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลย
ครับ
เพราะว่าการที่คุณพยายามจะฟันเขาให้ได้เพื่อตีตราจอง
อืม
โบราณเรียกตีตราจองเพื่อแสดงชัดเจนว่าคุณไม่มีความมั่นใจในคุณงามความดีความรู้ความสามารถของคุณที่จะชนะหญิงคนนี้ด้วยคุณงามความดีความสามารถคุณใช้วิธีเหมือนวัวเหมือนควายคือตีตราจองไว้ก่อนอย่างนี้แล้วคุณเองเนี่ยประเมินตัวคุณต่ำมากแน่นอนที่สุดเวลาควรกับเราถ้าคุณยังเป็นนักเรียนอยู่
อืม
ยังช่วยตัวเองไม่ได้เลยนะครับยังมีหน้าที่ในการเรียนหนังสือในการที่จะหาความรู้ใส่ตัวในการเตรียมตัวสำหรับชีวิตที่ดีต่อไปในอนาคตนะครับ
อ๋อครับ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  ครับ
แล้วคุณไปมีเพศสัมพันธ์กันเดี๋ยวท้องเดี๋ยวไส้
อืม
แล้วเดี๋ยวนี้ปากผู้ชายเนี่ยไม่ธรรมดา นะ
อืม
เมื่อก่อนนี้เขาเรียกกินในที่ลับไม่ไปขายในที่แจ้ง
ครับ
เดี๋ยวนี้มันกินในที่ลับแล้วรีบขายในที่แจ้งทันทีเลยนะครับชื่อเสียงเสียหมด เวลาควรคือหมายว่าทั้งสองคนนั้นมีวุฒิภาวะ พอสมควรแล้ว
ครับ
วุฒิภาวะนี้ทั้งทางร่างกายและจิตใจ
อืม
และก็ความสามารถในการรับผิดชอบตัวเองได้ นะ ถึงกระนั้นก็ตามเนี่ยการมีเพศสัมพันธ์กัน แม้แต่ในคนที่ผมว่าพร้อมแล้วในเรื่องวุฒิภาวะและอาชีพและการงานก็ตามเนี่ยมันก็เป็นการเสี่ยงในแง่ที่ว่าอย่างนี้ว่า ผู้ชายก็เปลี่ยนใจง่ายกว่าผู้หญิงแยะ ใช่ไหมล่ะครับ แล้วถ้าเผื่อเลิกล้างกันไปตอนนั้นเนี่ยหลังจากที่อยู่คือพูดง่ายๆคือไม่แต่งเราแต่อยู่กัน
อืม
คนใกล้ชิดหรือชาวบ้านก็พอจะรู้แล้วว่า
อยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันเป็นยังไงนะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเลิกกัน คุณคิดดูครับชื่อเสียงฝ่ายหญิงเนี่ยเหลืออะไรล่ะครับนะเพราะฉะนั้นเวลานี้โลกที่โลกตะวันตกซึ่งในยุค 60 1960 กว่าที่เราเรียกยุคฮิปปี้หรือดอกไม้บุปผาบานเนี่ยนะ
ครับ
ดอกไม้บานเนี่ย มีเขาเรียก free sex คือเสรีภาพทางเพศโอ้สมัยนั้นใครไม่มั่วนี่ถือว่าเชยตก
เชย
เชย
ขอบเลย
เชยครับ
นะ เดี๋ยวนี้พวกนี้กลายเป็นยัปปี้
อืม
ฮิปปี้มา1960 กว่า ศตวรรษนี้กลายเป็นยัปปี้ยัปปี้คืออายุ50กว่าอย่างผม นะมีหน้าที่มีการงานมีความก้าวหน้ากันเดี๋ยวนี้แนวโน้มใหม่คือเขารู้เลยความผิดพลาดจากเมื่อก่อนเป็นยังไง
ครับ
การมั่วเซ็กกันอย่างอิสระเสรีนั้นเนี่ยมาถึงตอนนี้ถึงรู้ว่าผลจากการทำอย่างนั้นเมื่อก่อนนี้มันกระทบเทือนต่อชีวิตปัจจุบันยังไงบ้างการกลับไปสู่ ชายหนึ่งหญิงหนึ่งหรือผัวเดียวเมียเดียวเนี่ย
มอนอกามีเนี่ยนะครับ
กลายเป็นแนวโน้มยุคใหม่ไปซะแล้ว เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ซ้ำสอนวันนี้นี่เชยคือวิ่งตามหลังฝรั่งเนี่ยโดยไม่ดูหน้าตาเรือว่าวันนี้ฝรั่งเนี่ยกลับไปสู่ยุคของโมโนกามีคือหมายความว่าหญิงเดียวชายเดียวเนี่ยเขาเห็นว่านั่นเนี่ยคือสัจธรรมที่ทำให้ชีวิตครอบครัวเป็นความสุข
ที่ได้ยินบ่อยๆก็เป็นเรื่องยาผู้หญิงอาจจะเขาบอกว่าโดนวางยาหรือว่ามีการใส่ยาลงไปแล้วมันไปกระตุ้นทำให้เกิดมีอารมณ์
อ๋อ
ครับ
อาจจะคิดไม่ทันแล้วตอนนั้นอาจจะมีอารมณ์ทางเพศเข้ามาแทนนะคะ
ก็มีหลายสถานการณ์ซึ่งทำให้พลาดพลั้งได้นี่ต้องยอมรับความเป็น
ครับ
ค่ะ
จริงว่า ชีวิตในสังคมปัจจุบันโอกาสที่เขาอยู่กัน2 ต่อ 2โอกาสที่จะพลาดท่าเสียทีมันมีเยอะเหลือเกิน ทั้งที่ถูกหลอกลวงถูกบังคับหรือแม้ทั้งบางทีก็กึ่งสมยอมก็เยอะแยะไปเอาละเราจะไม่พูดถึงสาเหตุแล้วกันเมื่อพลาดไปแล้วนะครับสมมติมาพลาดไปแล้วก่อนจะพลาดซะก่อนมันจะต้องหนึ่งเนี่ยถ้าจำเป็นสุดท้ายจริงหลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ยนะครับด้วยสถานการณ์ต่างๆและใจก็ยินยอมเนี่ยครับ ผมว่าก็ต้องป้องกันตัวเองซะก่อน ป้องกันทั้งการตั้งครรภ์ป้องกันทั้งการติด
โรค
โรคต่างๆโดยเฉพาะเอดส์เพราะฉะนั้นเนี่ยการยืนยันว่าไหนๆจะมีอะไรกันแล้วเนี่ย ต้องป้องกันคือ safe sex
ครับ
เซ็กที่ปลอดภัยคือต้องใช้ถุงยางอนามัยมันมียาที่เรียก morning after แต่ว่าเมื่อคืนพลาดไป <coughs> เช้านี้ทานยา ก็จะป้องกันการตั้งครรภ์ได้แต่ผมคิดว่าทั้งหลายทั้งปวงนั้นเนี่ย ถ้ามีกรณีที่เกิดขึ้นก็ควรจะต้องไปปรึกษาผู้รู้จริงๆคือแพทย์